เจ้าหญิงนิทรา ตาเธอจะปิดอยู่แล้วนะ ฉันว่าได้เวลานอนแล้วล่ะ ออโรรา ความคิดดี ออโรรา เผื่อหิวน้ำตอนกลางคืนน่ะเนาะ และข้างๆก็มีนางฟ้าตัวน้อย พักผ่อน ออโรรา นอนไม่หลับหรอ เมล็ดถั่ว เธอไม่ชอบกินอาหารบนเตียงเหมือนกันนี่นา ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เธอมีน้ำ หมอน แล้วก็ตุ๊กตา ราตรีสวัสดิ์ออโรรา เสียงนั่น มาจากห้องของเจ้าหญิงเงือกน้อยนี่นา ว้าว กลุกกลุกเต้นเก่งน่าดูนะเนี่ย ใครกันนะป่านเนี้ย คอโร เข้ามาเลย ว่าไงออโรรา อุ๊ปส์ ตอนนี้ดึกเกินที่จะเล่นดนตรี ขอโทษนะ ในที่สุด ก็เงียบ เจ้าหญิงเงือกน้อยอีกแล้ว นับกลุกกลุกกระโดดช่วยให้หลับใช่ไหมคอโร งดเสียง งดร้องเพลง งดนับเลข ดีขึ้นเยอะ ครั้งที่สามนี่สำเร็จแน่ นั่น นั่นอะไรน่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จังหวะเยี่ยมเลย หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียวสี่ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆโอ้ ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ ว้าว ปิกนิกเลิศมากเลยสาวๆ ได้เวลาเซลฟี่ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เจ้าหญิงนิทราแค่งีบหลับไป แต่หุ่นยนต์สโนไวท์ดูแปลกๆไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติ เธอเปลี่ยนไป โอ้ไม่ หุ่นยนต์สโนไวท์เพี้ยนไปแล้ว วิ่งสโนไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอ เธอทำได้ เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา สโนไวท์กำลังมีปัญหา เธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋ง เจ้าหญิงนิทรา เบี่ยงเบนความสนใจเร็ว วิ่ง สโนไวท์ตอนนี้เลย มันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิทรา โอ้ไม่ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อน โรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ เดี๋ยวก่อน จริงๆ เธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย